เริ่มต้นการรายงานข่าวที่เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของการเตรียมจัดงานการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบ หรือขอนแก่นเกมที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ สามถึงสิบสาม มีนาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ซึ่งเหล่านักเรียนและนักศึกษาร่วมกันซักซ้อมเตรียมความพร้อมในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติที่จะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในวันเสาร์ที่ สาม มีนาคมนี้ค่ะ
นะครับอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราจะต่อด้วยชุดที่สามเลยนะครับกลุ่มชุดชุดที่สามสาวงามถือป้าย กลุ่มทหารนะครับ
นับถอยหลังแล้วค่ะสำหรับการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบ ขอนแก่นเกม ทีมข่าว Home Tv ได้เก็บภาพบรรยากาศพิธีการซักซ้อมเปิดอย่างยิ่งใหญ่ที่จังหวัดขอนแก่นได้ตระเตรียมขึ้นค่ะ จากภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี้คือภาพความร่วมแรงร่วมใจของเหล่านักเรียนนักศึกษาหลายสถาน อาทิมหาวิทยาลัยขอนแก่น โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน นครขอนแก่นและเทศบาลวัดกลางกำลังแปลขบวนและแสดงจินตลีลา รวมถึงการเล่าที่มาของการก่อตั้งจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นไปอย่างงดงามค่ะ ผ่านการซ้อมท่ามกลางแสงแดดที่สดใส สำหรับช่วงไฮไลท์ของพิธีเปิดเจ้าภาพอย่างจังหวัดขอนแก่น ได้เชิญตัวแทนนักกีฬาที่มีชื่อเสียงที่เกิดจากจังหวัดขอนแก่น เป็นคนวิ่งคบเพลิงเพื่อทำการเปิดการแข่งขันค่ะ ซึ่งในการเปิดงานนี้จะมีเซอร์ไพรส์แน่นอนทั้งนี้ในวันเปิดงานทีมข่าว Home Tv จะเก็บภาพบรรยากาศความประทับใจมาฝากคุณผู้ชมอีกครั้งค่ะ
ดอกคูณไปไหนดอกคูณไปไหนแคนไปไหน เราจะซ้อมชุดที่สองอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เราจะเข้าสู่ชุดที่สามการเตรียมเพื่อให้เข้าใจนะครับ
ไปไหน